รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ เพิ่นได้เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาทางวิชาการ สันนิบาตเทศบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือเทื่อที่ 2 ประจำปี 2568 ค่ะ บรรยากาศที่โรงแรมรอยัลนาคารา อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายค่ะ ดร.ทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาทางวิชาการ สันนิบาตเทศบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือเทื่อที่ 2 ประจำปี 2568 ค่ะ ที่สันนิบาตเทศบาลจังหวัดหนองคายเป็นเจ้าภาพ โดยงานนี้ค่ะ มีนายสมภพ สมิตาสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายปราโมทย์ สุขสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดธาตุ ประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดหนองคาย และก็ดร.อธิวัฒน์ นาวิสิทธิ์กรค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองหนองบัวลำภูให้การต้อนรับ สำหรับการจัดประชุมสัมมนาเทื่อนี้ค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในการบริหารงาน การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการบริหารงานท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำความรู้ในการประชุมเทื่อนี้ค่ะ ไปเป็นแนวทางในการนำไปพัฒนาองค์กรให้เกิดประโยชน์สูงสุด งานจัดขึ้นค่ะ วันที่ 9 ฮอดวันที่ 11 ตุลาคม 2568 พาคุณผู้ชมมาเบิ่งกิจกรรมค่ะ ในงานเพิ่นมีหยังแหน่ ในงานเพิ่นมีการจัดกิจกรรมพิเศษทางการท่องเที่ยว มีการประชุมย่อยระหว่างประธานและเลขานุการสันนิบาต 20 จังหวัด มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนำนะคะ เป็นการเชื่อมความสมานสามัคคีระหว่างท่านนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล คณะกรรมาธิการ และก็การจัดประชุมสัมมนาทางวิชาการสันนิบาตเทศบาล ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการประชุมสัมมนาเทื่อนี้ก็ประกอบไปด้วยท่านนายกเทศมนตรีค่ะ คณะผู้บริหาร ประธานสภาสมาชิกสภาท้องถิ่น พนักงานเทศบาลนะคะ พนักงานเทศบาลจำนวนประมาณ รวมทั้งหมดนี่เพิ่นว่าประมาณ 4,000 คน จากสมาชิกเทศบาล 849 แห่งใน 20 จังหวัดค่ะ